สวัสดีครับ วันนี้แลงจะฝา มากินกระท้อนครับ ผลไม้ที่แลงชอบกินครับ ก่อนกินก็แลงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินเลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อ ต่อต่อไปนะครับ มากินกันเลยครับ อากาศก็ร้อนร้อนครับ กินของเปรี้ยวเปรี้ยวหวานครับ มากินกันเลยครับ สุดยอดครับ ไม่เปรี้ยวมาก หวานครับ นี่ครับ เนื้อเนียนๆ มามาครับ แซ่บๆด้วยกันครับ เจ้านี้เขาบอก เนื้อไม่ค่อยเอาไว้เยอะนะครับ เนื้อข้างนอก มังมังมังเจ้าเขาจะปอกเอาเนื้อเอาเปลือกมันออกนิดเดียวครับ มันจะฝาดฝาดนิดนึงครับ แต่อันนี้อร่อยมากครับ สุดยอดเลยครับ นี่ครับเขาใช้มาก อืม อร่อยจริงๆครับ นี่ครับหมดไปจะหมดลูกแล้วครับ หวานมากครับ อืม อีกลูกหนึ่งครับ สุดยอดจริงๆครับ นี่ครับเนื้อ หวานจริงๆครับ อืมอร่อยจริงๆ อืม อากาศร้อนๆแบบนี้กิน ของเปรี้ยวเปรี้ยวหวาน ชื่นใจจริงๆครับ อร่อยมากครับ หมดไปลูกครึ่งแล้วครับ แซ่บมากครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้แลงขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ แลงกินอะไร ก็ถ่ายสดๆเลยนะครับ หน้าตาก็สดๆเลยนะครับ ไม่ได้ใช้แอปอะไร ไม่ตัดต่อก็ไม่เปลี่ยนครับ สดหมดเลยนะครับ หน้าตาก็ขี้เหร่แบบนี้เลยครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ